ครับ
อืม
อยากให้ท่าน ได้ย้ำให้พวกเราได้เข้าใจถึง ธรรมนูญของหลักการค้าบุญนิยมนะ เพราะว่ายังมีบางแห่งอาจจะยังไม่ชัดเจน ว่าเหตุใด คนที่ขายของในร้าน จึงไม่ควร นำสินค้าในครอบครัวที่ผลิตหรือตัวเองผลิตเนี่ย มาขายในร้านตัวเองไม่ขายในร้านของบุญนิยม เพราะอะไร
ไม่ใช่ร้านตัวเอง ของตัวเองขายในร้านตัวเองมันต้องขายได้สิ
ร้านส่วน
ขายในร้านส่วนรวม เช่นเราทำงานอยู่ในร้านส่วนรวมแล้วเราก็ผลิตของส่วนตัว เสร็จแล้วเราเอาของส่วนตัวมาขายในร้านส่วนรวมที่เราเองก็ขายอยู่ตรงนั้น มันก็กลายเป็นว่าอ้าว ไอ้นี่เป็นร้านของส่วนรวม เราเองก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ขายที่จะได้เงินไปเข้ามาหาของส่วนตัวแล้วเราก็เอาของส่วนตัวของเรามาขายมันก็จะเอาเงินมาเข้าของของส่วนตัวมันก็จะอดลำเอียงไม่ได้ หรือไม่ลำเอียงก็ตามคนเขาก็จะมองว่าเอ้าไอ้นี่เนี่ยมันของของเองเนี่ยเอาเองมาขายเองนี่มันของส่วนรวมเขานี่ เสียค่าเช่าเสียภาษีเปล่า เออถ้าเสียค่าเช่าเสียภาษีก็แล้วไป เสียภาษีให้ร้านเสียค่าเช่าให้ร้านก็แล้วไปถ้าไม่เสียภาษีไม่เสียค่าเช่า เองก็เปรียบนี่แบบเนี้ย แล้วคนอื่นๆก็อยู่ในนั้นก็ทำมาหมดแล้วก็ตกลง ถ้าผมตกลงกันได้ก็เอาตกลงกับคนอื่นเรามาขายด้วยกันทั้งหมดเลยตกลงเอาแต่ของเฉพาะพวกเรานะคนอื่นมาก็ต้องมาจ่ายค่า ค่าเช่าค่า ส่วนลดส่วนได้อะไรก็แล้วแต่ตามวิธีการค้าขายกัน นะ ซึ่งมันซับซ้อนเรื่องนี้มันซับซ้อน นะเพราะฉะนั้นกฎระเบียบอันนี้ถึงบอกยากมากเลย คนเข้าใจยากว่าโอ้เราเองไม่ใช่ว่าแต่เฉพาะของของเรานะลูกหลานของผู้ที่ทำงานในที่นี้ก็เอามาขายไม่ได้มาขายในตัวเองในส่วนที่ตัวเองทำอยู่กฎของเราเป็นถึงขนาดนั้น คนก็บอกอะไรวะ และดีไม่ดีคนทำงานอยู่ที่นั่นนะนะในร้านทำงานฟรีด้วย ทำงานฟรีด้วย แล้วเราก็ทำงานฟรีจริงๆด้วยแล้วเราก็ทำของของเราเนี่ยมาขายในนี้ไม่ได้ของลูกของหลานจะมาขายในนี้ก็ไม่ได้ มันอะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างนี้มันต้น ทางจิตวิญญาณมันลึกซึ้งมันละเอียด นะเพราะงั้นป้องกันไม่ให้เกิดกันการระแวง ระแวงว่าเอ้ยนี่มันของของตนตนก็ต้องหาทาง นะมันก็ต้องลำเอียงไปข้างจะต้องอยากขายของของตนก่อนของคนอื่นสิ อะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือจะของตนเองก็จะได้ราคาดีอะไรอะไรพวกนี้เขาก็อดระแวงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาไม่ให้มีการระแวงเลย ก็จึงไม่ให้เกิด พฤติการอันนี้ใน ในหมู่พวกเรา ซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องลึกซึ้งอธิบายยากมากในเนี่ยอาตมาก็พยายามอธิบาย นะ แล้วเราก็อยู่กันได้นี่นะไม่เห็นเป็นไร นะคุณไม่ต้องทำพวกนี้มาคุณอยู่รอดไหมเล่า ถ้าคุณไม่อยู่รอดคุณก็ออกไปถ้าคุณอยากจะทำมาส่งมาขายคุณก็อย่ามาทำงานอยู่ในร้านนี้สิคุณก็ไปทำส่วนตัวแล้วก็ส่งมาขายเขาก็ให้คุณแล้ว แต่ถ้าคุณจะเข้ามาทำงานอยู่ในร้านนี้คุณก็จะไปเอาของทำของคุณเองมาขายในร้านนี้ ก็เท่านั้นเอง มันมีทางออกไง ถ้าคุณอยากจะเอาให้ของมาขายในร้านนี้คุณก็ออกไปจากร้านนี้อย่ามาเป็นผู้ทำงานฟรีในร้านนี้เนี่ยก็ออกไปตั้งจริงๆใจเลยจริงๆเลยว่าคุณจะเอารายได้หรือจะเอาผลประโยชน์จากร้านนี้แหละคุณก็ออกไป แต่ถ้าคุณจะมาเสียสละทำงานว่าเป็นผู้ที่เสียสละทำงานฟรีในร้านนี้ก็อย่าให้มีมุมที่มันทำให้คนขลางแคลงระแวงว่าเอ๊ะเนี่ยมันมีแฝงอะไรเขาเรียกอะไร ซับซ้อนมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไร
ทอน ทอนทอนทอนซับ
อย่าให้มีสิ่งนี้ดิ เห็นมันมันลึกซึ้งอย่างเงี้ย